3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
เสริมศักยภาพคลินิกฟุตซอลอิมพีเรียลเจ้าพ่อทัพคัพ 2021 ดร.กิตติ ยงค์สงวนชัย ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันอิมพีเรียลเจ้าพ่อทัพคัพ 2021 กล่าวถึงความร่วมมือการจัดการแข่งขันโดย ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงร่วมกับมูลนิธิเจ้าพ่อทัพสำโรง พร้อมด้วยสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสมุทรปราการ สพฐ.สป.กรมพละศึกษา สำโรงการแพทย์ SP ดีไซน์ กิตินครกรุ๊ป คูลซัพพอร์เตอร์ และภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมด้านเด็กและเยาวชน อาทิหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ สคล.สมุทรปราการ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.และภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมที่ร่วมกันสนับสนุนอิมพีเรียลเจ้าพ่อทัพคัพ 2021 ชิงถ้วยเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพที่ดีมีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬาเกิดพื้นที่สร้างสรรค์ลดพื้นที่เปราะบางและมีภูมิคุ้มกันจากปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่การพนันความสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ฝึกสอนและนักกีฬาให้มีทักษะความรู้ความสามารถมากขึ้นในด้านจิตวิทยาของโค้ชในการดูแลเด็กและเยาวชนการพัฒนาทักษะการเล่นฟุตซอลที่มีมาตรฐานส่งเสริมให้นักกีฬาฟุตซอลในจังหวัดสมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นทีมโรงเรียนทีมชุมชนมีศักยภาพที่สูงขึ้นเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพนายสุรเชษฐ์โพอ่อนประชาคมสร้างสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เป็นมากกว่ากีฬาคือการพัฒนาศักยภาพให้เด็กและเยาวชนผู้ฝึกสอนได้มีโอกาสเรียนรู้แม้ระยะเวลาสั้นๆเด็กและเยาวชนรวมทั้งครูผู้ฝึกสอนให้ความสนใจเป็นอย่างมากและขอขอบคุณทางสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าที่เล็งเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนงานของจังหวัดสมุทรปราการโดยสนับสนุนกิจกรรมคลินิกฟุตซอลทำให้เกิดโอกาสการเรียนรู้ในเด็กและเยาวชนนำไปปรับใช้พัฒนาตนเองต่อไป
ต้องผ่านมาให้ได้ครับถ้าเรารักในสิ่งนี้ เรามีความฝันที่เราอยากเป็น นักฟุตบอลอาชีพจริงๆครับ
ทีมขออภัยนะครับภาคตะวันออกสองทีมเนี่ยก็จะมาดวลกัน
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็
หาสองทีม
หาสองทีมเพื่อไปเล่นในรอบ
ดีนะครับออกทีวีนะครับรวมถึงงานด้วยที่เราส่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะสองจังหวัดไม่ส่งเราก็เอาโควต้าเจ้าบ้านมาก็กลายเป็นสามจังหวัดเป็นโควต้าของสมุทรปราการแสดงว่าแชมป์อันดับ1
ครับผม ใช่ครับ
2 3เนี่ยจะเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการแข่งในรอบ
พ่อแม่ผู้ปกครองครับ ก็ฝากเชียร์น้องๆได้ทางแฟนเพจนี้เลยครับก็
ถ้าจะติดตามพี่ก๊อฟติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ติดตามได้ที่เพจสโมสรห้องเย็นท่าข้ามครับ ก็มีความเคลื่อนไหวอะไรก็สโมสรก็จะมาอัปเดตให้ได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.